กลับเข้ามาติดตามชมข่าวกันต่อกับช่วงเวลาข่าวความเร็วของคุณ Speed News นะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันจิรภาศรีตาบุตรพร้อมทั้งคุณชัญญาภากรพัฒน์ด้วยเมื่อกี้เกริ่นทิ้งท้ายเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
บอกว่ากิจกรรมนะคะโอ้เป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากแฟนๆเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ใช่ ใช
ได้ดูภาพยนตร์เป็นครั้งแรกก่อนใครด้วยใช่ไหมคะ
่ อืม ใช่วันนั้นก็ภาพยนตร์
นะคะ
End of Watch นะคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าดูก่อนคนอื่นเลย เพราะว่ายังไม่เข้าฉายเลยนะคะ Speed Channel ของเราก็จัดกิจกรรมนี้เลยค่ะ
อ่า โอ้ โห
ดูก่อนใคร
ค่ะ
by Speed Channel
สนุกมาก
สนุกด้วยนะคะ แล้วก็งานนี้ก็คุณผู้ชมทางบ้านก็ได้เจอนั่งดูกับพิธีกรข้างๆอะไรอย่างนี้ใกล้ชิดสนิทสนม
อ๋อใกล้ๆกันแบบสะกิดกันได้เลย แหมน่าอิจฉาจังเลย <laughs>
ถูกต้องนะคะเอาละค่ะ ไปดูรายละเอียดกันนะคะ ต้องบอกว่าผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศความสนุกสนานของกิจกรรมดูก่อนใคร by Speed Channel ค่ะ งานนี้เราจัดพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูภาพยนตร์ End of Watch ก่อนใครเลยค่ะ แล้วก็วันนั้นก็สนุกสนานเป็นกันเองแล้วก็อบอุ่นมากเลยนะคะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ
คุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศการดูหนังค่ะที่ Major Cineplex แห่งนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆจากทาง Speed Channel ค่ะ ในกิจกรรมที่ชื่อว่าดูก่อนใคร by Speed Channel นะคะ Speed Channel ของเราค่ะ ได้จัดกิจกรรมร่วมกับ Major Cineplex นะคะ พาคุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการของทาง Speed Channel นั้น มาดูภาพยนตร์ก่อนใครเลย และวันนี้แหมหนังน่าสนุกมากจริง ๆนะคะ ชื่อเรื่องว่า End of Watch ค่ะ หนังเรื่องนี้นี่ก็เป็นแอคชั่นที่แบบสนุกสนานมากนะคะนำแสดงโดยพระเอกสุดหล่อของเราเลยนะคะเจคจิลฮาวค่ะ จะสนุกสนานอย่างไรนะคะ วันนี้นอกจากจะมีกิจกรรมดูหนังแล้ว ก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆที่ให้แฟนคุณผู้ชมนั้นนะคะ มาเจอเจอกับพิธีกรจากแหมหลากหลายรายการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณโบ๊ทพิบูลนันท์จาก Speed Talk ค่ะ แล้วก็ยังมีคุณชีวาจากรายการชีวาคลาสสิกด้วยนะคะ กิจกรรมเนี่ยยังมีอีกมากมายเลยค่ะ จะสนุกสนานยังไงเดี๋ยวตามไปชมกันนะคะ
ค่ะ งานนี้ต้องบอกว่าชัญญาได้ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคุณโอเสียดายคุณโอน่าจะไปด้วยกัน
ค่ะ โอ
เขาบอกว่าได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนๆของ
้เนาะ เออ
Speed Channel มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยมากันแน่นโรงภาพยนตร์เลยทีเดียวนะคะ นอกจากจะได้ชมภาพยนตร์สุดมันอย่าง End of Watch กันแล้วนะคะ แฟนๆรายการก็ยังได้พบปะพูดคุยอย่างใกล้ชิดเลยกับเหล่าบรรดาพิธีกรจากรายการต่างๆ ของช่อง Speed Channel ของเรานะคะนำทีมโดยนี่เลยค่ะ
ค่ะ
คุณโบ๊ทวิบูลย์นันท์นะคะ
อื
จากรายการ Speed Talk งานนี้มากันครบเลยนะคะ
ม
Speed Talk ตามมาด้วยคุณมิตรสุรมิตรนะคะ คุณบอมวงปิติ จากรายการ Speed Talk มากันครบเลยนะคะ คุณหมอโดมค่ะ คนนี้เลยเสื้อลายสก๊อตนี้นะคะ จากรายการรถนิยมค่ะ และยังมีคุณชีวาจากรายการชีวาคลาสสิก แล้วก็สาวสวยของเรานะคะ น้องชมพู่ค่ะ จิรัชตาจากรายการ
ค่ะ
Speed ที ที เอ็กซ์ Extreme ก็มาร่วมกันด้วยค่ะ
อืม
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นการเรียกว่าเป็นการร่วมสนุกกับคุณผู้ชมทางบ้านมากกว่า เราก็อยากเห็นว่าไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยดูแต่ช่องเราอย่างเดียวก็ชวนกันมาดูหนังด้วยกันนั่งด้วยกันเลย
เจอตัวจริงกัน
ถูกต้องครับ ก็จะได้มีการรู้จักกันมากขึ้น จะได้เป็นครอบครัวเดียวกันมากขึ้นฮะ
ดีครับก็อยากมาร่วมสนุกอยู่แล้วครับอยากเจอคุณโบ๊ทครับ ก็เขาคุยสนุกนะฮะในรายการก็อยากอยากพูดคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีครับรู้สึกว่าเออเขาเขาใกล้ชิดกับกับคนดูมากเกินมากอ่า รู้สึกอบอุ่นอะสนุกดีรายการอื่นไม่มีครับแค่นั้นเองครับ
อยากให้ Speed Channel นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ารายการพันธมิตรทั้งหมดใน Speed Channel จัดใช่ไหมจัดกิจกรรมดีๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาจอยกันบ่อยๆเลยครับ เยอะๆเลยครับ
ค่ะและนอกจากกิจกรรมที่ดูหนังกันในวันนี้แล้วนะคะ จะมีโปรแกรมอื่น ๆ ที่ดีๆตามมาอีกครั้งต่อไปเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
มีเอาเร็วๆนี้ใกล้ๆก็วันที่หกวันที่เจ็ดฮะวันที่หกวันที่เจ็ดเดือนตุลา
ค่ะ
มีแรลลี่รักโลก ซี เอส อาร์ ปล่อยปลาล้านลาเพชรบุรีฮะก็ไปร่วมกันทำบุญแล้วก็เล่นแรลลี่กันแล้วก็ไปนอนหนึ่งคืนเจอศิลปิน Room Thirty-Nine
ค่ะ
ไม่รู้จะหน่วงแค่ไหนจะหน่วงกันขนาดไหนหน่วงกันอย่างไรก็ไปฟังกันได้ตรงนั้นแต่เขามีเพลงใหม่แล้วนะแต่พวกเราก็ยังหน่วงอยู่แล้วก็ปีหน้าฮะ
ค่ะ
ใน วันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ที่สามของเดือนมกราคมครับเจอกันแน่นอนกับ Speed Festival นะครับเรื่องราวของคนที่ชอบรถ อยากเห็นรถเยอะๆอยากดูกิจกรรมเกี่ยวกับรถยนต์พลาดไม่ได้ติดตามข่าวสารทาง Speed Channel ทู เจ็ดสิบสอง ครับ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้แหมเต็มอิ่มกับการชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันมาก ๆ เลยนะคะ End of Watch ทั้งสนุกสนานแล้วก็มีความสุขมาก ๆ จริง ๆ นะคะ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกว่าหลังจากวันนี้นะคะ มาชมกันได้ที่ Major Cineplex ทุกสาขาเลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะ Speed Channel พาคุณผู้ชมมาดูก่อนใครเลยจริง ๆ ค่ะ และอย่าลืมนะคะติดตามนะคะ ชมกิจกรรมดีๆจาก Speed Channel ที่กำลังจะมีใกล้ ๆ นี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปอนุรักษ์ธรรมชาติกันนะคะ ที่หัวหินค่ะ นอกจากจะทำกิจกิจกรรมดีๆ ร่วมกันแล้วนะคะ ยังจะได้พบกับพิธีกรด้วยแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ว่าจะใครจะไปบ้างเนี่ยติดตามชมรายละเอียดต่างๆ จากทาง Speed Channel ของเราได้เลยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสัญญาและทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณโอต้องบอกว่าก่อนจะดูภาพยนตร์นะ
ค่ะ ค่ะ
มีการเล่นเกมแจกรางวัล
อืม
โอ้โห ของรางวัลนั้นน่าสนใจเยอะทีเดียวพลาดละพลาด
ค่ะ เสียดายมาก <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้าสัญญาอ่ะสัญญาไว้เลยคราวหน้านะคะ
ค่ะอ่า
ถ้าเกิดไปนี่ไม่ไปนี่โป้งได้เลยนะเออ
เออโป้งเลยนะ อ่า อย่างนี้หัวหินเลยนะทริปต่อไปหัวหินค่ะ
ต้องไปแน่นอน อ่าถูกต้องหัวหินอันนี้ไม่พลาดแน่นอนเป็นกิจกรรม
อืม
ซี เอส อาร์ ของทางสถานีของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวดีกว่านะคะ ทางด้านของ Thai Auto ดี เอ็น เอ ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้ล่าสุดทางด้านของ Thai Auto ดี เอ็น เอ นะคะ ก็มีการร่วมมือกับทางกองบังคับการนะคะ ปราบปรามร่วมมือกันจัดโครงการดีๆค่ะ นั่นก็คืออีกหนึ่งโครงการที่จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเจ้าของรถยนต์นะคะ เป็นการตรวจสอบรถยนต์ของคุณ ป้องกันการโจรกรรม แล้วก็สามารถที่จะช่วยตรวจสอบได้ว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยเป็นของคุณที่ถูกโจรกรรมมาหรือไม่อย่างไรนั่นเองนะคะ ซึ่งล่าสุดนี้นะคะ ทางด้านของคุณบัณฑิต รัตนสิริทรัพย์ กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยออโต้ ดี เอ็น เอ จำกัด ผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Data ดี เอ็น เอ ร่วมกับกองบังคับการปราบปราม แถลงข่าวนะคะ ถึงความร่วมมือในการใช้ Data ดอท ดี เอ็น เอ ค่ะคุณชัญญานะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่จากประเทศออสเตรเลียในการช่วยพิสูจน์อัตลักษณ์ของรถยนต์
อืมค่ะ
รถจักรยานยนต์ ตลอดจนทรัพย์สินมีค่าอื่น ๆ ที่เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยพบว่าถูกโจรกรรมแล้วก็ปลอมแปลงเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ทั้งนี้นะคะหน่วยงานภาครัฐจึงได้ร่วมกับภาคเอกชนสรรหานวัตกรรมใหม่ ๆ ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อนำมาใช้ในการติดตามทรัพย์สินที่ถูกโจรกรรม เพื่อให้คืนกลับมายังผู้เสียหายให้มากที่สุดค่ะ
Data Dot นี่คือเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการป้องกันแล้วก็พิสูจน์ทรัพย์สินนะครับ ก็คือจะมีลักษณะเป็น microdot จำนวน เจ็ดพัน dot ฉีดไปตามรถยนต์ทั่วไป ในแต่ละหนึ่ง microdot เนี่ยก็จะมีรหัสเฉพาะของตัว microdot อยู่ครับ จะมาใช้เพิ่มเติมกับรหัสที่เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นรหัสหมายเลขเครื่องยนต์หรือหมายเลขตัวถังนะครับ หรือหมายเลขทะเบียนรถยนต์เอง วันนี้หมายเลขต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถถูกลบแล้วก็แก้ไขได้ แต่ตัว Data Dot เองเนี่ยไม่ไม่สามารถถอดออกมาได้ทั้งหมด แล้วก็ไม่สามารถปลอมแปลงได้ครับ เราก็ขอแค่หนึ่ง dot จาก เจ็ดพัน dot ที่เราฉีดเข้าไปในรถยนต์เนี่ยก็สามารถตรวจสอบได้เลยครับว่าใครเป็นเจ้าของของรถยนต์ครับผม
เหมือนเราเหมือนเราติด ดี เอ็น เอ ให้กับรถ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะในรถคันเนี่ยเขาจะพ่นไอ้เมล็ดไอ้ดอทในต่างๆประมาณ เจ็ดพัน จุด ซึ่งคนร้ายไม่สามารถที่เอาออกได้หมดนะครับ เราก็สามารถพิสูจน์ได้ว่ารถคันนี้มาจากรถคันไหนแจ้งหายไว้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเมื่อพิสูจน์ได้จากนี้คนที่ครอบครองไว้ก็จะผิดในเรื่องของร่วมกันลักทรัพย์หรือรับของโจร ก็จะนำไปสู่ว่าใครเอามาขายให้ใครเป็นคนขโมย มันก็จะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการสืบสวนจับกุม แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการติดตามรถหายได้คืน
อืมนะคะเหมือนกับตรวจ ดี เอ็น เอ ในร่างกายมนุษย์เลยนะคะสำหรับ
อืม ค่ะ
Data ดอท ดี เอ็น เอ นั้นถือว่าเป็นเทคโนโลยีในการพิสูจน์ค่ะ แล้วก็เป็นการระบุความเป็นเจ้าของด้วยรูปแบบของ microdot ขนาดเล็ก ซึ่งก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะประมาณ หนึ่งมิลลิเมตร โดยแต่ละ dot นั้นจะทำการสลักรหัสด้วยเลเซอร์ลงบน dot ขนาดเล็กทั้งหมดประมาณ เจ็ดพัน dot ด้วยกัน
ค่ะ
โดย Data Dot นั้นจะผสมกับกาวที่มีส่วนผสมของสารเรืองแสง เพื่อง่ายในการตรวจสอบนะคะ และติดตั้งหรือว่าฉีดไปยังส่วนต่างๆของรถ สี่สิบแปด จุดทั่วคัน โดยทางบริษัทก็ร่วมมือกับกรมตำรวจออสเตรเลียทดสอบประสิทธิภาพและความคงทนของเทคโนโลยีนี้ว่าสามารถทนในสภาวะอุณหภูมิต่างๆได้ดี ทั้งร้อนและหนาวและยังสามารถติดบนพื้นผิวได้ถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีในสภาวะที่มันเป็นภูมิอากาศปกติอีกด้วยนะคะ
อืม ค่ะแล้วเขายังบอกด้วยนะคะว่าวิธีการตรวจสอบนั้นสามารถตรวจสอบได้จากไฟฉาย Black Light นะคะ เนื่องจากกาวเนี่ยจะมีส่วนผสมของสารเรืองแสง
ค่ะ
เมื่อส่องไปยังตำแหน่งต่างๆของรถยนต์นะคะ แสงจากตัวกาวนี้จะปรากฏออกมาให้เห็นทำให้ตรวจสอบได้ง่ายนะคะ
ว้าว อื ม
แหมนี่ก็เป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ
อืม
หลังจากนั้นค่ะ
ค่ะ
แสงสะท้อนของกาวเรืองแสงก็จะนำไปสู่ตำแหน่งของ Data Dot เมื่อใช้กล้องขยายตรวจสอบ Data Dot ก็จะปรากฏรหัสเฉพาะ สิบสาม หลักนะคะ
ค่ะ
เมื่อนำรหัสเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลออนไลน์ ก็จะทราบถึงข้อมูลเจ้าของรถในทันที เพียงแค่ หนึ่ง ดอทจาก เจ็ดพัน ดอท มี เจ็ดพัน นะ แต่แค่หนึ่งก็รู้แล้วนะคุณโอนะคะ
โอ้โห
ก็สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่าใครเป็นเจ้าของรถยนต์ โดยไม่ต้องใช้หมายเลขตัวถังและหมายเลขเครื่องยนต์เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น
โอ้โห
หนึ่งในนวัตกรรมที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลใจเรื่องรถหายนะคะ
ค่ะ ถูกต้องเลิศเรอ perfect มาก ๆ เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าโดนขโมยรถไปนะ
งานนี้
ไอ้เจ้าตัวนี้แหละมันจะช่วยทำให้พิสูจน์ว่าไอ้รถคันที่ถูกขโมยไปมันเป็นของเราหรือเปล่าเออนะคะ
ค่ะ ของใช่ถูกต้องนะคะงานนี้นี่เขาเรียกว่าคนที่คิดจะกระทำการขโมยรถเนี่ยต้องปวดหัวนะคะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะ
แล้วนะคะว่าว่าเขามีมาตรการที่เข้มข้นกันแล้วนะอืม
ใช่เหนือฟ้ายังมีฟ้านะคะ โจรขา <laughs>
เอาละค่ะ ไปดูเรื่องการแข่งขันเทนนิสกันบ้างดีกว่านะสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบดูการแข่งขันเทนนิสนะคะ วันนี้การแข่งขันเทนนิสไทยแลนด์โอเพ่น สองพันสิบสอง ชิงถ้วยพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปีนี้นั้นนะคะ ก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ กันยายนปีนี้นะคะ ณ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะสำหรับการแข่งขันรายการนี้นะคะ ก็นับเป็นการแข่งขันที่จะช่วยระดับยกระดับมาตรฐานกีฬาไทยให้รุดหน้า รวมถึงส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศ ในฐานะเจ้าภาพจัดการแข่งขันระดับแนวหน้าของกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ได้มาตรฐานระดับโลกมาโดยตลอดนะคะ นอกจากการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะถ่ายทอดสดผ่านสายตากว่า เจ็ด ล้านคนภายในประเทศแล้ว ก็ยังจะผ่านสายตาอีก หนึ่งร้อย ล้านคนใน สองร้อย ประเทศทั่วโลกกันอีกด้วยค่ะ
แต่ถึงแม้จะไม่ top four นะครับวันนี้เนี่ย คลื่นลูกที่สองของวงการเทนนิสในระดับโลกที่เขามองว่าจะเป็นมือหนึ่งโลกต่อไปเนี่ยมากันหมดเลย อย่างทิปซาเลวิกมือเก้าของโลก หรืออย่าง แกสเกตมือสิบสองและก็โดยเฉพาะลาโอนิกแคนาดาเนี่ยมือสิบสี่นะครับพวกนี้เข้ามากันหมด ฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าของเราเนี่ยเป็นเวทีที่ถ้าไม่ top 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 มาก็เป็นเวทีที่ทุกคนจะเป็น top ต่อไปในวันข้างหน้านะครับ
ทั้งนี้นะคะ ภายหลังจากเสร็จพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ การแข่งขันเทนนิสในรอบที่สอง ระหว่าง แอนดี้ เมเร่ นักหวดชาวสกอตแลนด์ ซึ่งเป็นมือวางอันดับหนึ่งของรายการ ก็มาพบกับมิเชล แบเรอร์ นักเทนนิสชาวเยอรมันนะคะ งานนี้เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดทีเดียวนะคะ โดยทางกลุ่มบริษัทปตท.ในฐานะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ก็ได้ร่วมผนึกกำลัง เพื่อที่จะสร้างมาตรฐานระดับโลกให้กับกีฬาไทย และส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศให้ดียิ่งขึ้นต่อไปด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจการแข่งขันเทนนิส
ค่ะ
ปตท.ก็จัดกิจกรรมดีๆตลอดเลยนะคะอืม
ถูกต้องนะคะ ก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดได้นะคะที่บอกว่าไทยทีวีสีช่องสามเองก็มีถ่ายทอดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะน่าจะ
นะคะ